สวัสดีจ้า ทุกคนวันนี้จะพามาทำ เมนูดัดแปลงเช่นเคยนะจ๊ะทุกคน อกไก่ผัดกะเพรานะคะแล้วก็เส้นพาสต้านะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราใส่น้ำมันมะกอกลงไปแล้วนะคะ มากตรงนี้นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรานำพริกแห้งกับกระเทียมที่โขลกไว้นี่นะคะไปใส่ ในกระทะเลยค่ะ เราก็จะทานเผ็ดนิดนึงนะคะทุกคน พริกแห้งนะคะ เราก็ใส่ อกไก่ลงไปเลยค่ะทุกคน โอ้โห ฉุนมาก ผัดไก่ให้สุกดีก่อนนะคะทุกคนคะ เรามีผักจากสวนด้วยนะคะที่จะใส่ลงไปนะคะทุกคน นี่ค่ะอกไก่เริ่ม หอมแล้วค่ะทุกคนคะ เราจะปรุงรสด้วย นี่นะคะทุกคนเขาเรียกว่าน้ำมันหอยนะคะ หรือว่าซอสหอยนางรมนะคะทุกคน ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ แล้วก็จะปรุงด้วย เกลือสีชมพูนะคะหยิบมือหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็ มีน้ำตาลนิดนึงนะคะทุกคน ไม่เยอะนะคะนิดเดียวค่ะทุกคนเดี๋ยวจะหวานนะคะ หอมมากเลยค่ะ ผัดแบบนี้นะคะทานกับข้าวก็ได้นะคะทานกับ พาสต้าหรืออะไรก็ได้ดัดแปลงเอานะคะทุกคน เตาของเราก็ เขี่ยถ่านก่อนนะคะทุกคนให้เตาร้อนๆนิดนึง เตา วี ไอ พี ของเรานะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะ โอ้โห ร้อนได้ที่นะคะ หอมมากเลย เหยาะน้ำนิดนึงนะคะนิดเดียวนะคะทุกคนแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราให้อกไก่สุกดีแล้วก็จะใส่ผักนะคะทุกคนคะ แบบ เมนูแบบบ้านๆนะจ๊ะเมนูดัดแปลงนะคะทุกคนอันนี้เผ็ดนิดนึงค่ะกะเพราเราทานเผ็ดๆนี่จะ ดีต่อสุขภาพนะคะทุกคน อืม เข้มข้นมากทุกคนจ้ะ เข้มข้นจริงๆ ตอนนี้ อกไก่สุกดีแล้วค่ะทุกคนใส่ผักลงไปนะคะอันนี้ผัก สารพัดจากสวนของเรานะจ๊ะพี่น้องจ๋ามีกะเพราคะน้าต้นเล็กนะคะ มีอะไรคะมีเอ่อ ดอกแคเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะทุกคนนี่ใส่ลงไปเลยค่ะ สารพัดผักจากสวนนะคะมียอดตำลึงสองสามยอดนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลยจ้านี่ค่ะ กะเพรา ตามมีตามเกิดของเรานะคะกะเพรากับเส้นพาสต้านะคะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ พอผักเริ่มยุบนี่ก็ใช้ได้นะคะทุกคน ผักในสวนของเรานี่นะคะนิดนึงนี่ก็ ทานอิ่มนะคะทุกคน ปลูกแบบทิ้งๆไว้นะคะนี่เห็นไหมยุบแล้วนะคะ นี่ค่ะยุบแล้วก็เราก็จะใส่เส้นพาสต้าลงไปจ้ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เส้นพาสต้าของเรานะจ๊ะใส่ลงไปเลยจ้า จะใส่ข้าวลงไปผัดก็ได้นะคะทุกคนพอดีเรามีเส้นพาสต้าเส้นเกลียวอยู่นะคะ ก็ดัดแปลงนิดนึงค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ หอมมากเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่นะคะโอ้โห สีสันน่าทานมากทุกคนหอมมากเลยจ้า แค่นี้ก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ทุกคน นี่จ้า เรียบร้อยแล้วจ้าเสิร์ฟได้เลยจ้าทุกคน